บันทึกถึงคนไข้โควิดจากคุณหมอโรงพยาบาลพระมงกุฎ เรื่องราวต่อไปนี้ครับก็ส่งมาจากไลน์นำมาจากไลน์แพทย์รามาธิบดี ซึ่งผู้เขียนนั้นเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ท่านเขียนไว้ว่า End of life state when your loved one is dying ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ยุ่งที่สุดของชีวิต ยิ่งกว่าตอนเรียน Residence Flow Fellow ไม่มีเวลามานั่งเขียนอะไรยาวๆเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แค่อยากเขียนเก็บไว้อ่านในปีต่อๆไป ปกติไม่เคยไม่ได้เคยชินกับการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย อย่างเช่นคนไข้มะเร็งมากนัก ที่ผ่านมามักจะเจอกลุ่มที่ติดเชื้อรุนแรงและจากไปทั้งในเวลาอันสั้นและยาว รวมถึงกรณีที่ญาติทำใจได้พอสมควร การได้ดูแลคนไข้โควิดทุกวันในช่วงเวลาเกือบสองเดือน ทั้งอาการน้อยและหนักจนถึงเข้า ไอ ซี ยู อายุตั้งแต่ สิบ บวกจนถึงเกือบร้อยเนี่ย ก็ทำให้ได้เห็นแง่มุมบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากชีวิตหมอ ไอ ดี ตลอด สิบ กว่าปี ถึงแม้จะไม่ใช่ Intense Intensivist ที่ต้องดูแลคนไข้ ไอ ซี ยู ตลอดเวลา แต่ก็จะคุ้นชินกับการร่วมดูแลคนไข้หนัก และต้องจากไปด้วยโรคติดเชื้อรุนแรง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างในแง่ของความรู้สึกมาก เมื่อสามสัปดาห์ก่อนได้เจอคุณลุงที่น่ารักวัย เจ็ดสิบเก้า ปีของพวกเราเป็นครั้งแรก ลุงบอกว่าผมรีบมาหาหมอเลย ผมระวังมากๆแล้วเวลาขึ้นรถสาธารณะไปที่นั่นที่นี่ แต่ก็ยังติด ถามว่าผมจะหายใช่ไหม คุณลุงเป็นคนไข้ที่มีวินัย ทำตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด กินยาตรงเวลาไม่เคยงองแง อดทน พยายามฝึกการใช้วิดีโอคอล และเข้าใจกับวิธีการดูแลรักษาของพวกเราตลอดมา จนมาช่วงหนึ่งที่อาการเริ่มทรุด เมื่อเกือบสองสัปดาห์ก่อน จนใช้ออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนลุกไม่ค่อยไหว มีอยู่วันหนึ่งที่เดินเข้าไปราว แล้วพบกระดาษที่เขียนด้วยลายมือตัวโตอ่านง่ายของแก นั่นก็คือร่างพินัยกรรมที่ขึ้นต้นประโยคว่า ผมเขียนในขณะที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ในระหว่างการรักษาโควิดที่โรงพยาบาล แค่เห็นก็เหมือนมีก้อนจุกที่คอ ในขณะที่ใส่ชุด พี พี อี และคุณลุงบอกว่า ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากจะไม่ไหว แต่ยังโชคดีกว่าคนที่คลองเตยเยอะ ที่มีเตียงรักษาในโรงพยาบาล ลุงเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆ จนถึงขั้นที่ควรจะใช้ เอช เอฟ เอ็น ซี แต่แพทย์ไม่สามารถไปหามาให้คุณลุงได้ในคืนนั้น supervisor ไปหาแปดโรงพยาบาลก็ไม่ได้เหลือแค่เครื่องเดียวที่ต้องเลือกให้คุณป้าอีกห้องที่ดูแย่กว่า ไอ ซี ยู ก็เต็ม ในตอนนั้นก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่เลือกหรือทำแบบที่หลายครั้งหลายประเทศทำกันในภาวะที่จำเป็น แต่คุณลุงก็ยังผ่านมาได้เรื่อยๆ จนได้เครื่อง เอช เอฟ เอ็น ซี และเข้า ไอ ซี ยู ในที่สุด คุณลุงลาพยาบาลที่วอร์ดว่าลุงไปก่อนนะ คงไม่ได้กลับมาที่นี่อีก ดูเหมือนว่าจากลุงนักสู้ที่ดูเข้มแข็ง ยอมทำตามทีม อดทนยอมนอน prone position ตามเวลา กินยาตลอด พอลง ไอ ซี ยู ท้อก็เริ่มดูท้อมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอาการลุงหนักขึ้น ไอ แอล หก ขึ้นเป็น หนึ่งพัน บวกบวก จนต้องให้ โทซิลิซูมับ ในที่สุดด้วยความหวังว่าลุงจะสู้ไปกับพวกเราได้อยู่ แต่ในใจก็คิดแล้วว่าด้วยอายุคือ High Mortality มากๆ จนเช้าวันหนึ่งลุงโทรหาภรรยาตั้งแต่ตีสี่ บอกว่าแกอยากพักแล้ว เหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว จะบอกหมอทั้งสามคนว่าจะหยุดการรักษาทุกอย่าง พยายามกลั้นหายใจเพราะคิดว่าจะไปแล้ว จากนั้นก็เริ่มแย่ลงจริงๆ จน septic shock ทุกคนพยายามจะสู้ใส่ท่อช่วยหายใจ พี่เก้งแทง A-line C-line ให้ยาเต็มที่รวมทั้งล้างไต แต่สุดท้ายก็ไม่ไหว วันนั้นหมอทุกคนทยอยมาเยี่ยมที่ ไอ ซี ยู จนกระทั่งตัวเองมาเป็นคนสุดท้ายตอนเที่ยงครึ่ง เอ บี พี drop ตลอด แต่ก็ยังอยากใส่ พี พี อี เข้าไปเยี่ยมคุณลุงอยู่ดี รู้อยู่แล้วว่าคงทำอะไรไม่ได้มาก แต่พอเข้าไป เอ บี พี ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ ก็แอบหวังลึกๆว่าลุงอาจจะไหว พอเดินไปดูอีกห้องออกมาไม่เกิน ห้า นาที น้องพยาบาลตะโกนกันใหญ่ว่า แกไปแล้ว แล้วก็หันมาบอกว่าแกรออาจารย์มาเยี่ยมคนสุดท้ายแน่ๆ ตอนนั้นรู้สึกหดหู่มากๆ รู้สึกว่าแกสู้มากๆ จนวาระสุดท้ายที่แกรู้ตัวว่าไม่ไหว และพยายามจะเลือกเองที่จะไป แต่พวกเราไม่ยอมปล่อยแกไป จนในที่สุดแกก็ได้ใช้พินัยกรรมที่แกได้เขียนเอาไว้จริงๆ พอมาวันนี้คุณย่าอีกคนที่อายุใกล้กัน ย่าเป็นคนเก่งน่ารักเข้มแข็งดูแลตัวเองได้ดีตั้งแต่วันแรกที่วอร์ด ไม่เคยทำให้เจ้าหน้าที่ลำบากใจ หมอให้ทำอะไรย่าไม่เคยดื้อหรืองอแงเลย เราสู้กันมาสองสัปดาห์ จนย่าอาการแย่ลงย้ายเข้า ไอ ซี ยู ย่ากับลุงอยู่เตียงข้างกันมาก่อนใน ไอ ซี ยู ย่าอาการดีขึ้นจนย้ายออกไปจาก ไอ ซี ยู ได้ แต่ต้องกลับมาอีกครั้ง ลงมาอยู่ห้องคุณลุงคนเดิมที่เพิ่งจากไปเมื่อวันก่อน เหมือนภาพเดิมวนกลับมาอีกครั้ง ย่าโทรหาลูกตอนตีสี่กว่าบอกว่า ย่าไม่ไหวอยากพักแล้ว และสั่งเสียขอฝากบอกทุกคนให้อโหสิกรรมให้ย่า ลูกสาวยังคิดว่าแกซึมเศร้าท้อแท้ไปเอง จนวันนี้แกทรุดลงอย่างรวดเร็ว ไอ แอล หก ขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่น บวกบวก แกโทรหาลูกสาวอีกครั้ง และตัดสินใจเองว่าไม่ขอให้ใส่ท่อช่วยหายใจ หรือปั๊มหัวใจทั้งนั้น วันนี้ใส่ชุดเข้าไปหาย่า ย่ายังรู้ตัวบอกให้ย่าลืมตา แต่ย่าส่ายหน้า ย่าหายใจดูลำบากมากๆในท่าโพลน จนคิดว่าถ้าต้องใส่ท่อก็อยากเป็นคนใส่ให้ย่าเอง แต่ย่าส่ายหน้าอีก จนในที่สุดวันนี้ ความดันก็ตกลงเรื่อยๆ และคุณย่าก็จากไปอย่างสงบ วาระสุดท้ายของคนไข้โควิด บางครั้งเราคาดการณ์ยากมากๆ บางครั้งโรคเหมือนจะดีขึ้น แต่สุดท้ายกลับแย่ลงอย่างรวดเร็ว เพราะติดเชื้อแทรกซ้อน สิ่งที่มันต่างมากๆในแง่ของจิตใจคือ คนไข้ไม่มีคนที่เขารักคอยอยู่ข้างๆได้เหมือนในภาวะปกติ อยู่อย่างโดดเดี่ยวและดูท้อแท้มากๆ ถึงแม้จะพยายามเข้มแข็งและต่อสู้กับมันมาเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ สุดท้ายแล้วคนไข้เองอาจจะรู้สึกเองว่าไม่ไหว เหนื่อยมากและไม่อยากทรมานอีกต่อไป หรือแม้แต่ญาติเองก็คงรู้สึกแย่ไม่แพ้กัน ที่ไม่สามารถมาดูแลคนที่เขารักในช่วงวาระสุดท้ายได้ ในฐานะที่เป็นเจ้าของไข้เองและเป็นหมอที่อยู่ในทีมดูแลคนไข้กลุ่มนี้ ก็รู้สึกหดหู่ เข้าใจดีว่าเรื่อง Psycho Support นั้นสำคัญมากจริงๆ กับคนไข้โควิด ที่ต้องทนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมคนเดียว ไม่มีญาติมาเฝ้าเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ดังนั้นจึงพยายามจะเข้าไปราวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะคนไข้ไม่ได้ต้องการแค่รับการรักษาจากเรา แต่ต้องการใครสักคนที่คอยให้กำลังใจ ให้เขาไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาเจ็บป่วยนี้ไปได้ บางครั้งก็พยายามกลับมาทบทวนว่าตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เราทำอะไรพลาดไปบ้าง และมีอะไรที่ควรจะต้องปรับปรุง เพื่อคนไข้ที่อยู่ในมือขณะนี้ และที่จะมีอีกเรื่อยๆในอนาคต ได้หายดีกลับบ้านไปเจอคนที่เขารัก คิดถึงคุณลุงคุณย่าคนดี ป่านนี้คงอยู่บนสวรรค์กันหมดแล้ว ขอบคุณทีมพี่ๆน้องๆทุกคนทั้งแพทย์พยาบาลและผู้ช่วยที่ช่วยกันดูแลคนไข้อย่างเต็มที่จนวาระสุดท้ายจริงๆ ขอบคุณ คุณพ่อเจ้าของ คนไข้ที่คอยชี้แนะให้คำปรึกษามาตลอด สุดท้ายนะครับ ให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนกันเถอะนะ โควิดมันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มากจริงๆ เกิดมาไม่เคยเจอไวรัสอะไรแบบนี้มาก่อน ซึ่งคุณครูผู้สอนก็ไม่เคยบอกไว้ในตอนเรียนเช่นเดียวกัน ที่มาจาก เฟซบุ๊ก โซโรบน และเพื่อนๆนะครับ